สวัสดีจ้า พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจ้า สวัสดีพี่น้องผู้กำลังชมคลิปเบิ่งคลิปของป้าแอ๋วอยู่เนาะจ้า ช่องนี้คือช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลจ้า ในคลิปนี้เนาะจ้าป้าแอ๋วจะมาเว้ามาคุยอ่าแบ่งปันเนาะจ้าแชร์ประสบการณ์การเลี้ยงหมูของป้าแอ๋วเนาะจ้า มาเว้ามาคุยสู่พี่น้องผู้สนใจในอาชีพการเลี้ยงหมูสายพันธุ์หมูป่าลูกผสมเนาะจ้าหรือว่าหมูป่าสายพันธุ์แท้หรือว่าหมูดำพื้นบ้านเนาะ อ่าในคลิปนี้จะเว้าสู่ฟังเกี่ยวกับหมูอุ้มท้องเนาะจ้าหมูตั้งท้องนี่ คนเลี้ยงหมูคือเฮานี่เนาะจ้าจะต้องระวังอะไรบ้างเนาะสำหรับหมูอุ้มท้องเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าหมูนี่อุ้มท้องนี่เป็นสิ่งที่คนเลี้ยงหมูนี่รอคอยเนาะจ้ะเพราะว่าเขาจะผลิตรายได้ให้เฮาเนาะนั่นก็คือลูกหมูเนาะ บัดนี้เฮาคนเลี้ยงหมูนี่เฮาจะต้องดูแลระวังอิหยังแหน่เนาะเวลาแม่หมูเฮาตั้งท้องเนาะ ก็เลยจะอ่านำเรื่องนี้มาเว้ามาคุยสู่ฟังจ้ะ ช่วงระยะที่แม่หมูเฮานี่อุ้มท้องเนาะจ้ะอ่าเรื่องที่ต้องระวังเป็นพิเศษเนาะจ้ะพี่น้องนั่นก็คือเรื่องป่วยบ่สบายเนาะจ้ะเจ็บไข้ได้ป่วยอ่าถ้าเกิดขึ้นกับแม่หมูอุ้มท้องนี่มันจะรักษายากเนาะจ้ะการใช้ยาก็ยากเนาะสำหรับแม่หมูอุ้มท้องคือกันกับคนเฮานี่แหละจ้ะพี่น้องเวลาที่เฮาอุ้มท้องมีลูกเนาะการจะกินยาอิหยังนี่เฮาก็ต้องระวังเพราะว่าแม่กินหยังลูกก็ได้กินนำเฮาจะให้กินยาแก้อักเสบฆ่าเชื้อนี่ก็ก็บ่ได้เนาะย้านมีผลกับลูกหมูในท้องเนาะย้านมันเป็นอันตรายกับลูกหมูในท้องเนาะเราต้องระวังเรื่องการให้ยาเนาะถ้าแม่หมูนี่มีท้องนี่บ่สบายนี่อ่ามีอยู่ทางเดียวก็คือต้องไปหาหมอรักษาสัตว์เนาะจ้ะให้เพิ่นจัดยาให้สำหรับแม่หมูอุ้มท้องกินได้รักษาได้เนาะ อันเราจะให้กินยาทั่วๆไปคือหมูปกตินั่นก็บ่ได้คือว่าต้องดูแลเป็นพิเศษเนาะจ้ะสิ่งที่ต้องระวังเนาะอย่าให้มันเกิดขึ้นกับหมูของเราบัดนี้การป้องกันเนาะจ้ะบ่ให้แม่หมูนี่อ่าเจ็บไข้ได้ป่วยนี่เราก็ต้องดูแลเรื่องพวกอาหารการกินเรื่องน้ำดื่มเนาะและเรื่องอ่าสภาพความเป็นอยู่สิ่งแวดล้อมเนาะจ้ะทุกอย่างเนาะจ้ะพี่น้องดูแลใส่ใจเป็นพิเศษเด้อจ้ะพี่น้องเวลาแม่หมูอุ้มท้องนี่ มันเป็นเอ่อเรื่องที่คนใส่คนเลี้ยงหมูนี่ต้องใส่ใจเนาะจ้ะสำหรับแม่หมูอุ้มท้องนี่มันมีผลกระทบกับการเลี้ยงหมูของเราว่าเราสิไปรอดหรือบ่รอดนี่ก็ขึ้นอยู่กับอ่าแม่พันธุ์ของเรานี่ล่ะตอนอุ้มท้องเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นเป็นตัวสร้างรายได้ให้เราเนาะจ้ะ ถ้าพี่น้องรับหมูใหม่มาจากที่อื่นเนาะจ้ะ ก็ต้องแยกให้เพิ่นอยู่ อ่า เป็นหม้องเป็นที่เนาะจ้ะ อย่าฟ้าวเอามาปนกับหมูที่ว่าเรามีอยู่แล้วในฟาร์มของเราเนาะจ้ะ เพื่อว่า อั่น เราก็สิเบิ่งอาการซะก่อนเนาะ จักเดือนหนึ่งเนาะจ้ะ จั่งค่อยเอามาขังรวมกันหรือว่าอยู่ใกล้กันได้เนาะ เพื่อป้องกันโรคระบาด โรคติดต่อนะ เพราะว่าเราบ่รู้ว่าหมูที่เอามานี่มีโรคติดต่อมาบ่เนาะจ้ะ สำหรับการรับหมูมาจากที่อื่น เอาเข้ามาเพิ่มเติมในฟาร์มเนาะจ้ะ เราต้องระวัง เพราะว่าเรามีหมูอุ้มท้องอยู่จั่งซี้มันอันตรายแรงเนาะจ้ะ ถ้าแม่หมูอุ้มท้องนี่ อ่า ติดโรคติดต่อนี่ โอ๊ย ก็รักษายากเนาะจ้ะพี่น้อง การสูญเสียมันก็จะเกิดขึ้นกับคนเลี้ยงหมูของเราเนาะจ้ะ อ่า มี เอฟ ซี ผู้หนึ่งเนาะจ้ะ คนเลี้ยงหมูมือใหม่นี่ล่ะ เพิ่นเป็น เอฟ ซี ที่เบิ่งคลิป อ่า YouTube ของป้าเนาะจ้ะ เพิ่นโทรมาคุยกับป้าเนาะ เลาอะหมดกำลังใจจะเลี้ยงหมู เลาว่า เลาเลี้ยงหมูแม่พันธุ์อยู่สองแม่ บัดนี้ช่วงหว่างหนึ่งหั้นมันเป็นช่วงหน้าร้อนเนาะที่ผ่านมานั่นนะพี่น้อง ลูกหมูเลานี่ได้แม่ละสิบตัว อีกแม่หนึ่งหั้นสิบสองตัวเนาะจ้ะ เพิ่นโทรมาคุยกับป้า บัดนี้ลูกหมูนั่นมีอวัยวะครบเบิดเดะว่าซั้น แต่ว่าแม่ออกมานี่ อ่า บ่หายใจจักตัวเลาว่า เลาเบิดแรงเข่าอ่อนเบิด มีแต่หมูตัวงามงามเลาว่า เลาสงสัยนะ เลาโทรมาถามป้าว่ามันเป็นเพราะอิหยัง เพราะว่าตอนที่เลาเลี้ยง ตอนที่แม่หมูอุ้มท้องนี่ เลาดูแลอย่างดีเรื่องอาหารการกิน ความเป็นอยู่ สภาพสิ่งแวดล้อม คอกจั่งซี้เลาก็เฮ็ดสะอาดสะอ้าน เลาบ่ได้ให้มี อ่า อาหารปนเปื้อนเชื้อโรคอิหยังให้หมูกินนั่นนะเลาว่า แต่ว่าเลามาผิดพลาดตรงที่ว่า อ่า คอกเลามันเป็นสังกะสีกลางแจ้งเนาะจ้ะ แล้วบัดนี้ อ่า พื้นคอกนั่นก็เป็นพื้นปูน บัดนี้ช่วงนั้นมันเป็นอากาศร้อนแรง พอดีเลาว่าเลาติดธุระ เลาไปธุระต่างจังหวัด แล้วเลาให้ อ่า ผู้เฒ่าอยู่เรือนเบิ่งเลาว่า แล้ว แล้วบ่ได้เอาน้ำ อ่า เฮ็ดให้ความเย็นกับหมูอุ้มท้องนะ ท้องแก่ใกล้คลอดแล้วเดะเลาว่าช่วงนั้นหั้น อ่า เลาก็เป็นห่วงอยู่แต่เลามีธุระจำเป็นเลาต้องไปเลาว่า บัดนี้กลับมาบ้านได้สองมื้อ หมู หมูก็คลอดลูกเลาว่า ตายเบิดเลยป้าเลาว่า นี่ล่ะจ้ะพี่น้องสิ่งที่ต้องระวังก็คือความร้อนนี่ มีผลกระทบแรงกับแม่หมูอุ้มท้องเนาะจ้ะ เฮ็ดให้หมูน้อยนี่ในท้องนี่ อาจตายได้คือกันเนาะจ้ะ ถ้าแม่มีความร้อนสูงในร่างกาย หมูใกล้คลอดนี่ต้องระวังจ้ะพี่น้อง สิ่งที่เราต้องระวังเนาะจ้ะสำหรับแม่หมูอุ้มท้องก็คือเรื่องอาหารการกินเนาะจ้ะ เรื่องน้ำ แล้วก็ไอ้สถานที่เนาะจ้ะที่เพิ่นอยู่เพิ่นนอนเนาะ คอกเพิ่นนั่นนะ แล้วก็ไอ้ป้องกันหมูเรานี่บ่ให้เกิดความเครียดเนาะสำหรับหมูอุ้มท้อง เรื่องอาหารการกิน เรื่องความเครียดเนาะจ้ะ แล้วก็การกระทบกระทั่ง การกระทบกระเทือนเนาะช่วงระยะอุ้มท้อง อ่า ถ้าจะให้ผลดีอีหลีนี่ก็คือเวลาเราผสมพันธุ์แม่หมูติดแล้วนี่ เราจะต้องแยกให้เพิ่นอยู่ตัวเดียวเนาะจ้ะ ขังเดี่ยวเลยเนาะ เวลาผสมพันธุ์ติดแล้วบ่ต้องให้เพิ่นอยู่รวมในฝูงรวมกับหมู่เนาะ สำหรับแม่หมูอุ้มท้องเพื่อความปลอดภัย เราต้องป้องกันบ่ให้แม่หมูเรานี่เกิดความเครียดเนาะจ้ะ สภาพสิ่งแวดล้อมความเป็นอยู่เนาะ คอกหั้นก็บ่ให้จื้นให้แฉะเนาะจ้ะพี่น้อง คอกหั้นก็บ่ให้จื้นให้แฉะเนาะ เวลาไอ้ อ่า หมู อั่น แม่ตั้งท้องนี่เนาะ เพราะว่าความเครียดนี่มันเฮ็ดให้หมูนี่แท้งลูกได้เดะจ้ะพี่น้อง แล้วบัดนี้ก็ ก็การกระทบกระทั่งการกระเทือนนี่ก็เฮ็ดให้แท้งลูกได้คือกันเนาะจ้ะ บัดนี้สำหรับเรื่องอาหารการกินเนาะ อ่า หมูอุ้มท้องก็คือกันกับคนเราอุ้มท้องเนาะจ้ะ แม่กินอิหยังเข้าไป ลูกในท้องนั่นก็จะได้กินนำแม่เนาะ เพราะว่าเขาก็กินผ่านสายรกสายสะดือของเขาเนาะ เชื่อมต่อกับร่างกายแม่นั่นนะ บัดนี้คนเลี้ยงหมูคือเรานี่ เรื่องอาหารการกินเราก็ต้องให้แม่หมูที่อุ้มท้องนั่นกินอาหารที่สะอาดแล้วก็ปลอดภัยบ่ให้มีสารพิษเนาะ บ่ให้มันมีผลกับลูกในท้องนั่นนะ บัดนี้ช่วงระยะหนึ่งเดือนถึงสองเดือนนี่เราก็ต้องควบคุมน้ำหนักเพิ่นแหน่ เพราะว่าบ่ให้เพิ่นกินหลายเนาะ เพราะว่าช่วงนี้หั้น อ่า ลูกหมูยังตัวน้อยอยู่เนาะจ้ะ ลูก ลูกหมูยังตัวน้อยอยู่ บัดนี้ช่วงเข้าสามเดือนจะใกล้สิคลอดพู้นล่ะ จั่งสิให้เพิ่นกินอาหารหลายแหน่ เพราะว่าเพิ่นต้องเอาไปผลิต อ่า น้ำนมเนาะจ้ะ บัดนี้ลูกหมูในท้องก็เริ่มใหญ่เดะ บัดนี้เริ่มกินนำแม่หลายเนาะ เริ่มแย่งสารอาหารในร่างกายแม่หลายบัดนี้ อั่น ถ้าเป็นพวกอาหารหมักเนาะจ้ะ มันหมักชีส หรือว่าไอ้ต้นกล้วยสับที่เราหมักไว้เนาะ เป็นพวกของหมักนั่น เราก็จะบ่ให้แม่หมูอุ้มท้องกินเนาะ บัดนี้ถ้าเป็นพวกพืชผักใบเขียวเนาะจ้ะ เราเอาให้แม่หมูอุ้มท้องกิน เราก็ต้องเบิ่งปริมาณเนาะจ้ะ ที่เอาให้เพิ่นกินเนาะ อ่า ในส่วนสำหรับผักกระถินเนาะ บางคนก็ว่ากินได้อยู่เดะป้า บ่เป็นหยังเดะล่ะว่าซั้น บ่มีอันตรายกับหมูอุ้มท้อง หมูคลอดมาก็ ไอ้ แบบว่าลูกหมูก็สมบูรณ์ดีอยู่เนาะจ้ะ ถ้า ถ้าหมูตัวใดที่บ่แพ้ เขามีภูมิต้านทานดี เขาก็จะบ่เป็นหยังเนาะจ้ะ แต่ว่าถ้าแม่หมูตัวใดที่ภูมิต้านทานบ่ดีเนาะจ้ะ มีอาการแพ้กับผักกระถินนี่ก็เฮ็ดให้ลูกหมูในท้องหั้นตายได้คือกันเนาะจ้ะ หยุดการเจริญเติบโต แต่ว่าจะให้กินได้บ่ได้อยู่จ้ะ แต่ว่าเราบ่ให้กินปริมาณหลายเนาะ สำหรับผักกระถินเนาะ ส่วนผักอื่นอื่นก็คือกันเนาะจ้ะ ให้กินได้อยู่ แต่ว่าเราบ่ให้กินปริมาณหลาย แล้วก็บ่ให้กินจำเจเป็นประจำนั่นนะจ้ะ เราก็เปลี่ยนไปเรื่อยสำหรับพืชผักใบเขียว เพราะว่าไอ้พวกพืชผักใบเขียวนี่เนาะ มันก็มีสารอาหารคุณค่า อ่า ทางอาหารมีประโยชน์ต่อร่างกายหมูเนาะจ้ะ เราให้แม่หมูกินนี่ ลูกหมูก็ได้รับคือกันเนาะจ้ะ ก็การเป็นการบำรุงลูกหมูนำคือกันเนาะ เว้าง่ายง่ายก็คือว่าเราคนเลี้ยงหมูนี่ก็ต้องดูแลแม่หมูของเราเนาะจ้ะ หมูแม่พันธุ์ของเราที่อุ้มท้องนี่ ให้เพิ่นกินอิ่มอยู่สบายเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นตัวสร้างรายได้ให้เราเนาะ ผลิตลูกหมูให้เรานี่ เราต้องดูแลเพิ่นอย่างดีเลยล่ะจ้ะ สำหรับแม่หมูอุ้มท้องแม่พันธุ์ของเราเนาะจ้ะ การเลี้ยงหมูเนาะจ้ะพี่น้อง ต้องเอาใจใส่ทุกขั้นตอนเนาะจ้ะ ต้องเอาใจใส่ทุกช่วงอายุ อ่า การเลี้ยงหมูนั่นจั่งจะประสบความสำเร็จเนาะจ้ะ แล้วก็จะลดปัญหา ลดปัญหาไอ้สำหรับการเลี้ยงหมูของเราลงได้ เราต้องใส่ใจทุกเรื่องเนาะจ้ะ เรื่องเล็กเล็กน้อยน้อยก็อย่ามองข้ามเด้อจ้ะพี่น้องสำหรับการเลี้ยงหมู สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาจบคลิปส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง อ่า จั่งใดก็สิพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า จะมีเรื่องหยังมาเว้ามาสู่กันฟังอีกเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูของเราเนาะจ้ะ ขอขอบคุณหลายหลายเด้อจ้าสำหรับ เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้เนาะจ้ะ ทั้งบ้านเรานำแหน่ แล้วก็ทั้ง สปป.ลาวนำเนาะจ้า แล้วก็พี่น้องคนไทยผู้ทำงานอยู่ต่างประเทศ ผู้ติดตามเบิ่งคลิปนำป้าแอ๋วมาตลอดเนาะจ้ะ เบิ่งนำกันทุกคลิปเลย คอมเมนต์มาเว้ามาคุยกันเป็นกำลังใจให้ป้าแอ๋วคนทำคลิปเนาะจ้ะ จั่งใดพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง อยู่ดีมีความสุขทุกผู้ทุกคนจ้า โชคดีมีความสุขจ้า สวัสดีจ้า